สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานภาษา R ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะใช้ภาษา R ร่วมกับตัวเว็บ เอ พี ไอ เพื่อที่จะดึงข้อมูลที่อยู่ในรูปของ JSON มาสร้างเป็น Data Frame นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเข้ามาในเว็บไซต์ของข้อมูลเปิดเผยของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ จะทำให้เรามาสู่หน้าของ เอ พี ไอ เพื่อที่จะดึงข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคได้ โดยที่เราสามารถเลือกนะครับ ตัวพวกนี้ต้องไปดูตัวคู่มือนะครับ อย่างเช่นถ้าใส่เบอร์ห้าเนี่ยหมายถึงระดับประเทศ แล้วก็ Index นี่ศูนย์แบบนี้เอาทุกอย่าง แล้วจากปีไหน สมมุติผมเอาปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็คลิกส่งข้อมูลนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะส่งค่านะครับตัวดัชนีออกมา โดยที่แต่ละคอลัมน์เขาก็จะมีบอกอย่างเช่นคอลัมน์ price index หมายถึงดัชนีราคา คอลัมน์ เอ็ม โอ เอ็ม หมายถึงการเปลี่ยนแปลงเทียบกับเดือนก่อนหน้าแบบนี้ แล้วตัวที่เราสนใจก็คือตัวนี้เนี่ย ตัว get ตัวนี้นะครับ ถ้าผม copy ตัวนี้มาแล้วมาเปิดอีกแท็บหนึ่ง แล้วกด control V แปะเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันส่งค่ากลับมาเป็นตัว JSON เพราะฉะนั้นเราสามารถให้ตัวโปรแกรม R นะครับ อ่านข้อมูลพวกนี้ แล้วก็แปลงเป็น Data Frame ให้เรา ลองมาดูตัวอย่างกัน อันนี้ผมจะใช้ตัว RStudio คลิกไปนะครับ อันนี้ RStudio ของผมอพอเข้ามาแล้ว อันนี้ผมใช้ R เวอร์ชัน สี่จุดสาม นะครับ เริ่มต้นมาก็มาที่ตรงนี้นะครับ ไอคอนตรงนี้ผมจะสร้างตัว R Markdown ขึ้นมา คลิกไปหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วก็ใส่ title ก็บอกว่า read JSON from เอ พี ไอ ละกันแบบนี้ ใส่รายละเอียดเข้าไป เดี๋ยวมันก็จะสร้างเป็นตัว title author แล้วก็ date แบบนี้ให้ ตรงอื่นไม่ต้องแก้ กดโอเคไปเห็นไหมครับ มี title ก็เมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไป author date แล้วคราวนี้ตั้งแต่บรรทัดที่ สิบสอง จนจบเราลบทิ้งแบบนี้ แล้วเราก็สร้างตัว chunk ขึ้นมา ตรงนี้เดี๋ยวผมขยายอันนี้หน่อยนึงนะข้อดีของ R Markdown ก็คือเราก็เก็บโค้ดเป็น chunk หรือว่าเป็นส่วนเราก็มาคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกภาษา R ตรงนี้ มันก็จะสร้างโค้ดแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ก็คือเรียกว่า chunk C H U N K chunk หรือส่วนย่อยๆนะครับ ส่วนส่วนเนี่ย แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยว library ที่จะใช้ก็คือชื่อว่า jsonlite นะครับ ถ้ายังไม่มีก็ไปทำการติดตั้งนะครับ ถ้าเราใช้ RStudio เนี่ยก็แนะนำวิธีนี้ง่ายๆนะครับ มาที่ package แล้วก็คลิก install แล้วก็พิมพ์ jsonlite เข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดปุ่ม install นะครับ เครื่องก็จะทำการติดตั้งตัวนี้ให้อพอเราติดตั้งตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บนะเราจะ run chunk ตัวนี้ก็มาคลิกตรงนี้ ปุ่ม run ตรงนี้ คราวนี้ถัดมานะครับเราจะ insert chunk โดยการใช้คีย์บอร์ด shortcut ก็ได้ก็กด Control Alternate I นะครับ มันก็ใส่ chunk ตัวนี้เข้ามาให้ แล้วผมบอกว่า Data Frame นะครับ แล้วเราก็บอกว่า from JSON แบบนี้ แล้วเราก็จะผ่าน ยู อาร์ แอล เข้าไป ยู อาร์ แอล ก็คือตัวนี้เนี่ยที่จะไปเรียกตัว Web เอ พี ไอ แล้วก็ส่งค่ากลับมาเป็น JSON ผม copy ตัวนี้ไว้ แล้วก็กลับมาในนี้ Control V แปะเข้าไป แล้วคราวนี้เราก็มาพิมพ์ df do แล้วผมก็รัน chunk ตัวนี้มาคลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ในรูป JSON เนี่ยออกมาเป็น Data Frame สวยงาม ลองดูได้เห็นไหมครับ แถวแรกใน Index ไอ ดี เบอร์ศูนย์ ถัดมารวมทุกรายการ Region ไอ ดี เป็น ห้า Region Name เป็นประเทศ Base Year สองพันสิบเก้า แล้วก็ Year สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวดูตัวนี้แล้วกัน Price Index หนึ่งศูนย์สามจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย เราก็มา scroll ดูได้ เห็นไหมครับ หนึ่งศูนย์สามจุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะฮะ แค่นี้เราก็จะได้ Data Frame แล้วเราก็สามารถที่จะเซฟกลับไปเป็นตัว ซี เอส วี หรือว่าไฟล์ประเภทอื่นๆก็ได้นะครับ เราก็สามารถบอกว่าตัว write dot csv แบบนี้ แล้วก็บอกว่า data frame แล้วก็ตัวนี้ก็บอกว่า ซี พี ไอ ดอท ซี เอส วี แบบนี้ แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์นะครับ เดี๋ยวไฟล์มันก็จะอยู่ในนี้เนี่ยนะฮะ รันไป เนี่ยเราก็จะได้ ซี พี ไอ ดอท ซี เอส วี ตัวนี้ เราวิวไฟล์ดูได้ เห็นไหมครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับ ในกรณีที่ตัว JSON ของเราไม่ได้ซับซ้อนมาก อย่างเช่นอันนี้ ส่งค่ากลับมาเป็น array ใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ละแถวของข้อมูลก็เป็นตัว object ของ JSON อย่างเงี้ย แล้วก็เป็น key value แบบที่ไม่มีตัวประเภทซ้อนกันเป็นขั้นๆ เราก็สามารถทำออกมาเป็น Data Frame ลักษณะเช่นนี้ได้ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ